สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องรีวิวคอกกั้นหกเหลี่ยมนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ จากใน Shopee หรือว่า TikTok นะคะ อันนี้สั่งมาจาก TikTok นะคะ ทั้งหมด สามร้อยห้า บาทนะคะ รวมส่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นคอกกั้นหกเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบนะคะ นี่นะคะก็จะมีเอ่อเหล็กนะคะ เหล็กอ่อนมาให้ แล้วก็เป็นขาตั้งนะคะ แล้วก็ตัวข้อต่อแล้วก็ผ้านะคะ ที่ไว้ประกอบนะคะนี่นะคะ เราก็ทำการประกอบนะคะ มันก็ไม่ได้ประกอบยากมากนะคะ ผู้หญิงก็ประกอบได้นะคะ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ลองเอาลูกเข้ามานอนดูค่ะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ search หาใน TikTok ได้เลยนะคะ คอกกั้นเด็กหกเหลี่ยมค่ะ ราคาไม่แพงช่วยประหยัดงบ ช่วยประหยัดเวลาของเราในการทำงานและใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ลูกก็จะได้ไม่เดินออกไปนอกบ้านหรือว่าคลานออกไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย